กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Special Force Mobile Remaster นะครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Special Force Mobile หรือ SF Mobile เฉยๆแล้วนะครับ ตอนนี้ภาษาไทย store ไทยจัดเต็มพร้อมแล้วดาวน์โหลดได้แล้วณบัด now ครับ ใครที่คิดถึงจัดไป สำหรับโหมดการเล่นมีอะไรบ้างดูด้านขวาได้เลยครับ อันนี้คือเป็น Matching Room คือสร้างห้องนั่นแหละครับ สำหรับการสร้างห้องครับดูด้านล่างเลย มันก็จะมีแบบโหมดฝึกซ้อมด้วยนะครับ หรือว่าเราจะเป็นคนสร้างเองหรือว่าเราจะเข้าห้องนะครับ ซึ่งห้องเนี่ยมันก็จะมีอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดอยากจะหาห้องก็สามารถฟิลเตอร์ได้ที่ด้านขวาบน ตรงเนี้ยมันจะฟิลเตอร์ได้ว่า เราจะไปเล่นโหมดไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราลองสร้างห้องดูก่อนกันแล้วกันนะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วก็จะมีให้เลือก 3 โหมดนะครับ ก็ตามที่เกริ่นไป deathmatch ก็คือตายปุ๊บก็รอแป๊บนึงเกิดมายิงเลยนะครับ ถ้าเป็น team match ก็อันนี้จะตายแล้วต้องรอรอบเล่นเป็นรอบๆครับ แล้วก็แล้วแต่ด่านเนาะ บางด่านก็คือให้อีกฝ่ายหนึ่งหลบหนีไปถึงจุดให้ได้ หรือว่าเป็นการวางระเบิดอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่ ส่วน team deathmatch ก็คือแบ่ง 2 ฝ่ายตายก็เกิดแล้วก็ยิงกันเลยอะไรอย่างนี้ ส่วนนี้คือจำนวนคนเนาะ จะตั้ง password ไหมเผื่อแบบว่าเราเนี่ยอยากจะเล่นกับเพื่อนเองอะไรเงี้ยก็ทำได้นะครับ ส่วน auto lock ก็คือมันจะล็อกเป้าให้อ่ะถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆนะ ถ้าอยู่ไกลๆจะไม่ล็อกนะครับอันนี้ก็สะดวกดีเหมือนกันถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออนุญาตให้คนเนี่ยเขาเข้ามาส่องเราได้ไหมอันนี้ก็แล้วแต่เราเลยจะตั้งยังไงก็ตั้งไปนะครับเดี๋ยวผมลองตั้งเป็น team match กันละกันครับ อยากเล่นแบบแบ่งฝ่ายอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ confirm ได้เลยครับ หลังจากนั้นนะฮะเราก็รอคนเข้ามาครับ และนอกจากนี้เราก็ยังสามารถแก้ไขได้ด้วยนะ ว่าเราอยากจะเปลี่ยนอะไรไหมก็ทำได้นะครับรวมไปถึงการอินไว้ผู้เล่นอื่นที่เป็นเพื่อนของเราอะไรเงี้ยก็ทำได้เช่นเดียวกัน หรือจะเปลี่ยน loadout ของเราอย่างเช่นบางคนอาจจะมีปืนเยอะอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเข้าที่เมนูนี้ แล้วก็เปลี่ยน loadout ได้เลยครับเต็มที่ครับผม แล้วก็ดูด้านซ้ายล่างครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้อีกด้วยนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีคนออกเนี่ยจะให้คนอื่นเข้ามาไหมทำได้ แล้วก็เรื่องของ auto lock นะครับล็อกเป้าอัตโนมัติเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนใจได้ตรงนี้เช่นเดียวกันเผื่อเราต้องการนะครับแล้วก็รอคนเข้ามาแล้วกดสตาร์ทได้เลยแค่นั้นแหละจบ ส่วนอีกอันนึงจะเป็น Quick Match นะครับ คือมันจะหาห้องที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ให้เราเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมเล่น Quick Match ให้ดูสักตากันละกัน หลายคนน่าจะคุ้นเคยกับ Special Force อยู่แล้วเนาะ ไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านั้นครับ เอาบรรยากาศให้ดูกันละกัน โอ้ มาถึงเหมือนจะเจอศัตรูเลยครับ ใจเย็นใจเย็นศัตรูมันเยอะ กดผิด เอ้ย ใจเย็น เอาดิ reload รอก่อน ไปไหนจ๊ะ ฮันแน่ฮันแน่ reload เร็ว reload เร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตุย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  โอ้โห คนนี้ warp warp อย่างนี้ พี่จะยิงยังไง <laughs> warp แบบว่า โอ้โห คือเนื่องจากคนมันเยอะมากแล้วเป็น free for all ครับคือเกิดมาแล้วก็ยิงกันเลยนะฮะอันนี้ก็มันๆกันไปครับ อ้าว นี่แน่ไอ้มดแดงโอ้โหไอ้นั้นมันปาระเบิดก่อนตายด้วย reload ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นไอ้มดเอ็กยี่ reload อยู่โดนข้างหลังด้วย คือคนอย่างเยอะเลยห้องเนี้ยครับแป๊บๆก็คือยิงกันแล้วอ่ะ เพิ่งเกิดใช่ไหม อุ้ยโดนระเบิด โอ้ยนัวดีว่ะ นัว เดี๋ยว คือคนที่เพิ่งเกิดยังไงก็ได้เปรียบนะครับ เดี๋ยวโดดไม่ทันว่ะโอ้ยนัวมากเลยครับ นี่คือโหมด Free for All นะครับเข้ามาก็คือยิงกันระเบิดระเบ้อเลยฮะ เรียบร้อยจังหวะตุ๋ยแบบนี้ชอบ รู้สึกเหมือนจะมีอีกป่าวะ ข้างหน้าข้างหลังมาเต็มไปหมดเลยโอ้ยใจเย็น จะเปลี่ยนปืนก็เปลี่ยนไม่ทันครับตกใจไงศัตรูมาเยอะเกิน <laughs> เออ reload เลย reload รอเลยนั่งนั่งนั่งแอบแอบ ศัตรูมันไม่เห็น นั่งต่อแอบต่อศัตรูมันไม่เห็นเดี๋ยวมันก็มีตัวเกิดตรงเนี้ยผมว่าดักตุ๋ยดีกว่าวะ นั่งอยู่แถวเนี้ยแหละ แตกไปดิ ว่ะซุ่มเอาดีกว่าเพราะเดี๋ยวศัตรูก็เกิดตรงเนี้ย มันเห็นผมเปล่า <laughs> ต้องใช้วิธีอย่างนี้แล้วก็ต้องระวังไอ้พวกที่มันอยู่ด้านบนปาระเบิดไปดิ เอาระเบิดไปกิ้งเรียบร้อยเลยครับมันเกิดตรงนี้แล้วมันเห็นผมพอดีไง แหม น่าเสียดายน่าเสียดายเอาใหม่เอาใหม่หาจุดซุ่มใหม่ เดินยิงแล้วแบบว่ายิงไม่แม่นไงก็ต้องซุ่มอาศัยจังหวะแบบตุ๋ย โคตรนัวเลยครับผมนัวมากอ่ะนัวมากจริงๆนี่คือโหมด Free for All ครับไม่สนใจฝ่ายครับยิงเลยรัวๆส่วนอื่นๆนะครับก็คือจะมีร้านค้านะครับลองไปเช็คดูได้ครับมีเยอะแยะเลยมีกาจะปองนะครับมีซื้อตัวละครนะคือจริงๆต้นเกมอ่ะมันให้เงินมา100,000อ่ะก็เอาไปซื้อตัวละครได้นะครับแล้วมันก็จะมีแบบว่าพวก costume ด้วยซึ่ง costume ต่างๆเหล่านี้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมซื้อแล้วจะได้อะไรครับดูด้านขวาล่างครับมันมี status อยู่นะครับนั่นหมายความว่าถ้าซื้อ costume ใส่ก็จะได้เปรียบคู่ต่อสู้ด้วยนั่นเองนะครับมี status ด้วยนะจ๊ะ อันดับต่อไปเป็นพวกอาวุธนะครับเกมนี้ก็จะมีหลากหลายนะปืนกลนะครับพวกอากงอาก้าอินแกรมอะไรเงี้ย P90 นะครับก็มีค่อนข้างหลากหลายนะครับส่วนตัวผมชอบอันนี้มากเลย <laughs> ปืนคู่อ่ะเท่ดีเท่ดีอะไรก็จะมีพวกโซนที่มันเป็น sniper นะครับน่าเสียดายครับลูกซองอะไรไม่มีนะมีแค่2ประเภทเท่านั้นปืนกลกับ sniper ครับแล้วก็จะมีตัวของปืนพกนะครับอาวุธระยะประชิดนะฮะแล้วก็ระเบิดอย่าลืมมาซื้อให้เรียบร้อยด้วยกันละกันเนาะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีใช้ครับแต่แล้วด้านบนก็จะมีอย่างอื่นอีกเช่นพวก item สะดวกใช้ต่างๆอะไรเงี้ย ก็คือจะมีตัวของการเปลี่ยนชื่อนะครับแล้วก็มีไอ้นี่ด้วยนะปาระเบิดแล้วไม่โดนเพื่อน <laughs> คือมันไม่ได้บอกนะว่าไม่โดนเพื่อน มันบอกว่ามันจะแบบถ้าเกิดเราปาระเบิดใส่เพื่อนอ่ะ เพื่อนจะไม่ตายจากระเบิดของเรา เอ้ยอะไรเป็นอย่างนี้ด้วยนะ เออ น่าสนใจดีแล้วก็ลองดูกันแล้วกันครับเนี่ยมี buff ให้ซื้อด้วย อันนี้น่าสนใจนะฮะ แล้วก็มี item package นะครับ ขายจับของมาขายในราคาถูกใช้คำนี้แล้วกัน แล้วก็จะมีส่วนอื่นๆที่เป็นกู๊ดนะครับ อันนี้คือจะเป็นพวก costume ที่ซื้อแบบเป็นเซตเลยทีเดียวเชียวนะครับ สนใจอันนี้ครับ Power Ranger ฮะ แล้วก็จะมีตัวของ coin นะที่ซื้อเอาไว้เปิดกระป๋องต่อได้ และอันนี้ก็คือเป็นเงิน cash ใช่ไหมการเปิดกระป๋องก็คืออยู่ที่แคปซูลอันแรกสุดเลยนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่อยากจะเปิดตู้ไหนก็มาลองดูกันแล้วกันนะจ๊ะ ตัวนั้นต่อไปเป็น Inventory นะครับนี่ก็คือจะเป็นตัวกระเป๋าของเรานั่นเองครับ ซึ่งเราสามารถเซตได้หลาย loadout นะ คือเวลาเราตายเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยน loadout ในการต่อสู้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เลือกเอาเลยกันแล้วกันนะครับ ส่วนตัวของปืนอันนี้ครับเล่นไปแป๊บเดียวก็ได้แล้วเขาแจกมาฟรีๆเลยนะครับ อันนี้เราสามารถกดวิวดู status ของปืนได้นะ และเราจำเป็นจะต้องซ่อมแซมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาไอ้เจ้านี่ไปใช้เยอะๆครับ ซ่อมแซมก็จะใช้เงินในเกมครับ ซ่อมแซมได้เลย เรียบร้อยครับผม แล้วก็จะมีตัวของ character ด้านซ้ายบนด้วยใช่ไหมครับ เผื่อเราแบบได้รับตัวละครต่างๆมาอะไรเงี้ยนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ เปลี่ยนได้ครับผม แล้วก็จะมีตัวของ Equipment นี่ อันนี้ก็คือได้มาจากการเล่นครับ แค่ login มาเล่นแป๊บเดียวเนี่ยเขาก็แจกมาแล้วครับ ซึ่งไอ้พวกนี้มันบวก status ด้วยนะดู เห็นไหม ตอนที่ผมเข้าไปสู้เมื่อกี้ผมตัวเปล่าเข้าไปเลยอ่ะ เป็นชุด default อ่ะ เพิ่งรู้ว่ามันบวก status โหดขนาดนี้ ลุงงี้มาใส่ตั้งแต่แรกแล้ว นอกจากนี้นะครับก็จะมีตัวของอีเวนต์ด้วยแนะนำว่าให้ไปดูกันละกันมันแจกของครับ ก็ผมคิดว่าที่ผมได้ตัวของไอเทมฟรีๆมาทั้งหลายแหละก็น่าจะมาจากระบบนี้แหละครับเนี่ยมีแจกของด้วยเห็นไหมเออแล้วก็ไอตัวกุญแจที่ผมกดใช้เมื่อกี้อ่ะตอนแรกผมหาไม่เจอว่ามันได้อะไร คือมันต้องมาเปิดตรงนี้เว้ยเปิดเลยกันละกัน จัดมาได้กางเกงครับ เอาอีก กางเกงอีกแล้ว <laughs> เป็นกรรมหมดแล้วอะเปิดได้แค่2อันเองน่าเสียดายนะครับน่าจะได้อันที่มันไม่ซ้ำกันแล้วก็อันนี้เป็นภารกิจประจำวันครับก็อย่าลืมมาทำกันละกันทำปุ๊บก็ได้รับตัวของกุญแจไปเปิดต่อนะครับเพราะฉะนั้น costume เราก็สามารถหาได้ฟรีๆนะครับจากการที่เราเข้าร่วมกิจกรรมประจำวันนะฮะก็อันนี้เขาให้เล่นเนาะเล่น6แมตช์นะครับแล้วก็ฆ่า20คนก็ได้แล้วนะครับเอางั้นกลับไปเปิดกระป๋องต่อดิ ลืมไปนะครับเราได้ไอเทมมาแล้วต้องไปกดรับที่ด้านขวาบนด้วยนะครับเนี่ยมันจะมีตัว option อยู่เห็นไหมครับกดเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวมันจะมีตัวของเมลเห็นไหมครับนี่ไง inbox เราก็แตะตรงนี้แล้วก็รับของได้เลยนะครับแค่นี้แหละจบนะครับเดี๋ยวก็ไปเปิดกระป๋องต่อได้ละ แล้วก็ส่วนอื่นๆมีอะไรอีกมี Battle Pass นะครับอันนี้ก็ไม่ปฏิเสธนะครับสำหรับคนที่สายฟรีเนี่ยก็จะได้รับรางวัลที่น้อยกว่าครับคนที่เติมเงินก็จะได้รับรางวัลที่มากกว่านั่นเองครับก็อย่าลืมมาดูเงื่อนไขในการทำพวกกิจกรรมต่างๆแล้วก็มารับของฟรีด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็คือจะมีเรื่องของการ add เพื่อนด้วยเผื่ออยากเล่นกับเพื่อนตัวจริงอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะมา add เอิร์ธอะไรกันตรงนี้ได้นะครับง่ายๆเลยแล้วนอกจากเพื่อนนะครับมันก็จะมีส่วนของระบบ clan ด้วยใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหมระบบ clan นะครับก็ถ้าเกิดอยากอยู่ clan เดียวกันจะได้พูดคุยกันได้ง่ายขึ้นจัดไปครับผม นอกจากนี้ยังมีส่วนของ emblem นะครับหรือว่าเป็นตาสัญลักษณ์นะครับของ ID เราไงเวลาที่เราเข้าไปในห้องอ่ะคนอื่นก็จะเห็นเราแบบนี้ถูกไหมครับถ้าเกิดเรามี title มี emblem อะไรใหม่ๆเนี่ยก็เอามาเปลี่ยนได้ที่ตรงนี้เลยจะได้ดูเท่ขึ้นนะครับก็คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะสำหรับเกมนี้ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นแค่เรื่องของ setting การตั้งค่านะครับก็จะมีการตั้งค่าภาษาอยู่ตรงนี้การเชื่อมต่อก็ถ้าใช้ Facebook ก็น่าจะสะดวกกว่าส่วนกราฟิกก็ตามที่เห็นปรับได้อยู่แล้วครับแล้วมันก็ไม่ได้ใช้กราฟิกอะไรที่ค่อนข้างเยอะคิดว่ามือถือส่วนใหญ่น่าจะเล่นได้ เสียงก็ไม่มีอะไรพูดมากครับ control เนี่ยหลายคนอาจจะสับสนกับช่วงที่มันมีการทดสอบใช่ไหมครับช่วงที่มีการทดสอบมันจะมีระบบการยิงอัตโนมัติแต่ว่าในเวอร์ชันเปิดจริงนี้ไม่มีแล้วนะครับจะเป็นคำสั่ง auto lock หรือล็อกเป้าหมายให้เราแทนนะฮะแล้วก็อันนี้ joystick mode ก็คือที่ผมปิดเพราะว่าบางทีแบบนิ้วผมอ่ะมันกดไม่โดนไงก็เลยปิดไปเลยแค่นั้นแหละเวลาที่ผมกดบริเวณด้านซ้ายครับใช้นิ้วซ้ายเลื่อนอะไรเงี้ยมันก็จะรู้ว่าอ๋อโอเคผมเดินอะไรเงี้ยครับส่วน gyro ก็ไม่ถนัดก็เลยปิด sniper ก็เลือกได้ครับว่าจะเล็งแล้วกดยิงเพื่อที่จะปล่อยกระสุนหรือว่ากดยิงจะเป็นการเล็งแล้วพอปล่อยปุ่มยิงปั๊บมันก็จะเป็นการยิงออกไปอันนี้ก็แล้วแต่เรากันละกันส่วนอาวุธระยะประชิดก็ทำได้เหมือน sniper นะฮะแล้วก็มีการปรับการนั่งการเดินครับว่าเราจะแบบว่าให้แบบแตะทีเดียวพอเราเลิกแตะแล้วมันก็จะลุกขึ้นมาอะไรเงี้ยเหมือนเดิมไหมหรือว่าแบบกดทีเดียวแล้วมันนั่งยาวๆไปเลยก็สามารถทำได้ส่วนนี้คือเป็น scope ของ sniper นั่นเองครับว่าจะถมดำด้านข้างไหมแล้วก็ถ้าเกิดไม่พอใจอะไรยังไงสามารถที่จะปรับแต่งปุ่มได้เองเต็มที่เลยนะครับอันนี้จะปรับปุ่มยงปุ่มใหญ่อะไรไว้ตรงไหนก็ทำได้นะทำได้หรือถ้าเกิดปรับมั่วเกินไปแล้วก็ด้านซ้ายบนครับ reset ได้นะครับผมแค่นี้แหละลองปรับกันเองดูแล้วกันนะ งั้นสำหรับ Special Force Mobile นะครับก็ขอรีวิวฉบับเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับใครโหดใครมีเทคนิคอะไรเจ๋งๆก็มาแชร์แล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับถ้าเกิดมีอะไรผิดไปขออภัยมาณที่นี้ด้วยบ๊ายบายครับ